สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารจากทางภาครัฐมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบเหมือนเช่นเคย และสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของเงินดิจิตอล 10,000 บาทที่หลายๆคนสอบถามกันเข้ามา โดยล่าสุดเมื่อวันอังคารที่ 19 ธันวาคมนะคะ หลังจากมีการประชุมครม.เกี่ยวกับนโยบายต่างๆของทางกระทรวงการคลัง โดยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้มีการออกมาเปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาท โดยได้มีการประกาศวันที่จะเปิดให้ประชาชนได้ลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์แล้ว และยังได้ประกาศกำหนดการโอนเงินดิจิตอลให้กับพี่น้องประชาชนด้วย รวมถึงใครจะได้รับสิทธิ์ในวงเงินนี้นะคะสำหรับรายละเอียดคลิปนี้นายก็นำข่าวสารมาจากหนังสือพิมพ์ Daily News ที่มีการแจ้งข่าวสารจากนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้มีการออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับความคืบหน้าของเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาท ที่ต้องออกพรบกู้เงิน 500,000 ล้านบาท ซึ่งได้ส่งเรื่องให้สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาตีความ โดยคาดว่ากฤษฎีกาจะตอบกลับถึงหนังสือสอบถามเกี่ยวกับข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการยกร่างพรบกู้เงิน 500,000 ล้านบาท เพื่อดำเนินโครงการเติมเงินดิจิตอล 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตอย่างเร็วที่สุดภายในเดือนหน้า คาดว่าเร็วสุดก็จะเป็นภายในวันที่ 12 มกราคม 2567 นี้ค่ะ โดยนายจุลพันธ์ได้กล่าวว่ากรอบการดำเนินโครงการยังเป็นไปตามเดิม โดยจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนยืนยันการใช้สิทธิ์ตามกรอบเวลาที่รัฐบาลกำหนดไว้ก็คือจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนและยืนยันการใช้สิทธิ์เป็นระยะเวลา 3 เดือน เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม ถึงพฤษภาคม 2567 โดยผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะสามารถเริ่มใช้ได้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ถึงมิถุนายน 2567 และหากยืนยันตัวตนแล้วแต่ไม่ใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในระยะเวลาที่กำหนดก็จะถือว่าสละสิทธิ์นะคะ ซึ่งสำหรับการอัปเดตล่าสุดไทม์ไลน์เงินดิจิตอล 10,000 บาทว่าจะได้เมื่อไหร่นั้น ทางกรุงเทพธุรกิจนะคะ ก็ได้นำข่าวสารจากนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เช่นเดียวกันนะคะ ที่ได้ออกมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของเงินดิจิตอล 10,000 บาทตรงนี้นะคะ ว่าเมื่อย้อนไปเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2566 ที่ทำเนียบรัฐบาล นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้มีการออกมาแถลงข่าวนโยบายโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตว่าไม่ใช่แค่ความฝันแต่กำลังจะเป็นความจริง รัฐบาลได้หาข้อสรุปที่ดีที่สุดในการกระตุ้นและสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจ ผ่านการเติมเงินลงไปในระบบเศรษฐกิจมูลค่า 600,000 ล้านบาท ซึ่งจะอยู่ในโครงการดิจิตอลวอลเล็ต 500,000 ล้านบาท ครอบคลุม 50 ล้านคนและอีก 100,000 ล้านคนในกองทุนโดยเพิ่มขีดความสามารถและที่แถลงในวันนี้นะคะ ก็จะต้องผ่านกระบวนการตามกฎหมายและต้องมีมติของคณะกรรมการ ที่เกี่ยวข้องก่อน โดยตัวเลขต่างๆที่เกิดจากการที่รัฐบาลรับฟังความคิดเห็นจากธนาคารแห่งประเทศไทยจากสภาพัฒน์หรือหน่วยงานอื่นๆก็ได้มีการมาปรับเงื่อนไขโครงการดิจิทัลวอลเล็ตให้รัดกุมนะคะโดยรัฐบาลจะมอบสิทธิ์การจ่ายเงิน 10,000 บาทให้กับคนไทยที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไปที่มีรายได้ไม่ถึง 70,000 บาทต่อเดือนและมีเงินฝากต่ำกว่า 500,000 บาทนั่นเองแต่เพื่อความชัดเจนนะคะประโยคนี้ก็จะแปลได้ว่าถ้ารายได้เกิน 70,000 บาทแต่มีเงินฝากน้อยกว่า 500,000 บาทก็จะไม่ได้รับสิทธิ์หรือเปล่าหรือว่าถ้ารายได้น้อยกว่า 70,000 บาทแต่มีเงินฝากมากกว่า 500,000 บาทก็จะไม่ได้รับสิทธิ์นั้นหรือเปล่านะคะตรงนี้ทางท่านนายกก็ได้มีการกล่าวว่าให้ใช้สิทธิ์ครั้งแรกในระยะเวลา 6 เดือนหลังจากโครงการเริ่มและขยายพื้นที่การใช้จ่ายให้ครอบคลุมระดับอำเภอตามที่รับฟังความเห็นมาพร้อมกันนะคะเราก็จะใช้เงินในการเพิ่มขีดความสามารถภายใต้งบ 100,000 ล้านบาทแล้วก็ส่งเสริมการลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ๆนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวเราก็คงต้องรอดูการตีความสำหรับผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ในเงินดิจิตอล 10,000 บาทตรงนี้นั่นเองนะคะแต่ว่าสำหรับเงินดิจิตอลล่าสุดตอนนี้นะคะก็ยังคงเหมือนเดิมก็คือไม่สามารถนำไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ไม่สามารถนำไปซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงก๊าซหุงต้มไม่สามารถแลกเป็นเงินสดได้แล้วก็จะใช้ระบบแอปเป๋าตังของธนาคารกรุงไทยเป็นหลักนั่นเองค่ะส่วนรายละเอียดความคืบหน้าของเงินดิจิตอลวอลเล็ตล่าสุดตอนนี้นะคะนั่นก็คือน่าจะมีการตีความเสร็จเรียบร้อยก็คือภายในวันที่ 12 มกราคม 2567 และถ้าหากว่าเป็นไปตามนั้นนะคะก็น่าจะมีการเปิดยืนยันลงทะเบียนใช้สิทธิ์ในวันที่ 1 มีนาคมถึงพฤษภาคม 2567 และผู้ที่ได้รับสิทธิ์ก็จะสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน 2567 นั่นเองค่ะแต่ถ้าหากมีความคืบหน้านอกเหนือจากนี้ทางเราข่าวใส่ขวดและน้อยก็จะติดตามนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบที่นี่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ